สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพการรถไฟเปิดเดินขบวนรถปฐมฤกษ์ เส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์สามจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนและลำปาง ชื่อว่า Lanna Modernization เพื่อส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวทางรถไฟสามจังหวัดภาคเหนือตอนบน สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นายสุชีพสุขสว่าง รองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจการเดินรถการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือว่ารฟท.ร่วมพิธีเปิดเดินขบวนรถ ปฐมฤกษ์เส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์สามจังหวัด เชียงใหม่ลำพูนและลำปาง เพื่อส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวทางรถไฟ ในสามจังหวัดภาคเหนือตอนบน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ในการตกแต่งขบวนรถไฟ และห้องโดยสาร ให้มีความสวยงามแสดงออกถึงอัตลักษณ์วัฒนธรรมของภาคเหนือตอนบน ทั้งนี้จะช่วยให้ผู้โดยสารได้สัมผัสกลิ่นอายบรรยากาศล้านนา ตลอดการเดินทางโดยเริ่มเคลื่อนขบวน ออกจากสถานีเชียงใหม่ไปยังสถานีรถไฟลำพูน เยี่ยมชมย่านการค้าโบราณ และแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ประจำจังหวัดอาทิ กู่ช้าง กู่ม้า วัดพระธาตุหริภุญชัย อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี คุ้มเจ้าหลวงจักรคำขจรศักดิ์ต่อด้วยสถานีลำปาง เพื่อเดินทางไป เยี่ยมชมรถม้าชมวัดศรีรองเมืองวัดปงสนุก ชุมชนประตูป่องชุมชนท่ามะโอ ชุมชนศพตุ๋ยชุมชนรถไฟนครลำปาง และปิดท้ายที่สถานีรถไฟขุนตาลไปที่จุดถ่ายภาพ และสะพานขามทาชมพู ก่อนเดินทางกลับที่สถานีรถไฟเชียงใหม่โดยสวัสดิภาพ นายสุชีพกล่าวว่าการเปิดเดินขบวนรถไฟปฐมฤกษ์เส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์สามจังหวัด เชียงใหม่ลำพูนและลำปาง Lanna Modernization ถือเป็นการดำเนินการตามนโยบายของนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง และสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าสกสว ในโครงการการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์โดยรถไฟบนเส้นทางยุคสมัยแห่งล้านนา ที่ผ่านมาการรถไฟได้มีการทดสอบการเดินรถเชิงพาณิชย์ และทดสอบสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวของเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์สามจังหวัด เชียงใหม่ลำพูนลำปางไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ซึ่งการเดินรถเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี และหลังจากมีการนำร่องเปิดเดินรถขบวนปฐมฤกษ์ การรถไฟจะมีการจัดทำรายละเอียดโปรแกรมการท่องเที่ยวเพื่อเปิดให้สำหรับประชาชน นักท่องเที่ยวได้ร่วมเดินทางท่องเที่ยวทางรถไฟในภาคเหนือต่อไป สำหรับขบวนรถไฟท่องเที่ยวเส้นทางสายรถไฟประวัติศาสตร์สามจังหวัดล้านนา ถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่แสดงให้ถึงบทบาทของรฟท.ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ บนเส้นทางประวัติศาสตร์รถไฟ และย่านการค้าของกลุ่มจังหวัดล้านนาตอนบน ซึ่งจะก่อให้เกิดการกระตุ้นการท่องเที่ยว กระจายรายได้ลงสู่ชุมชน และพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากอย่างทั่วถึงและยั่งยืน นี่ก็เป็นเส้นทางการรถไฟนะครับ ใครที่สนใจ ท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ก็สามารถติดต่อใช้บริการได้ ขอให้ท่านได้สัมผัสกลิ่นอายแห่งล้านนา และ กลับมาเยี่ยมชมบนเส้นทางนี้อีกครั้งหนึ่งในอนาคต ขอบคุณนะครับทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ